สวัสดีค่ะ ใครที่ตามหาชุดที่แบบว่าไม่ซ้ำใครไม่มีใครเหมือนนะคะ Limited แน่นอนนะคะอ่ามันจะมีบางชุดนะคะที่จะแบบว่านุชจะซักไปให้เลยนะคะ คือพร้อมจัดส่งค่ะ แต่ทุกชุดนี่คือเป็นมือหนึ่งทุกชุดนะคะ แต่นุชจะซักไปให้แค่สามชุดเท่านั้นนะ คือให้ไปใส่ทันเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะ คือแบบสวยๆเลยนะคะ อีกสามชุดก็คือไปซักเองนะ เพราะว่าขี้เกียจซัก <laughs> อันนี้ก็คืออกอะได้ถึง สามสิบแปด สี่สิบ นะคะ แต่ก็คือขอเป็นแค่ สามสิบแปด แล้วกันนะคะ นี่คือหน้าซานต้าเต็มๆนะคะ ทุกชุดจะเป็นหลังสม็อกบ้างนะคะ แล้วก็แต่ทุกชุดนี่คือมีเชือกผูกเอวแน่นอนนะคะ S M L นะคะ แล้วก็อกไม่เกิน สามสิบแปด ใส่ได้นะคะ ผ้านิ่มผ้านุ่มมากนะคะ ไม่ได้แข็งเลยนะคะ คือสวยตรงปกแน่นอน อันนี้คือนุชใส่ให้ดูนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็เนี่ยคือพร้อมจัดส่งนะคะ นุชส่งของทุกวันนะ ถ้าใครต้องการสนใจนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ คือคือจ่ายราคานี้ก็คือจบเลยนะคะ คือคือถ้าคุณได้ไปอ่ะ คือมันไม่ซ้ำใครแน่นอน อันนี้ก็คือซักแล้วนะคะ ชุดนี้ก็คือซักแล้วนะคะ คือได้ไปนี่คือใส่สวยได้เลยนะคะ ผ้าเงาแบบนี้เลย คือกลิ่นหอมมาก อันนี้คือนุชใส่ถ่ายรูปแล้วก็เก็บใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ จัดเลยค่ะ ไม่ซ้ำใครแน่นอน ก็คือถ้าคุณใส่อ่ะ คนต้องมองอ่ะ คนต้องเหลียวหลังแบบ เฮ้ย ซื้อชุดจากไหน ซื้อชุดที่ไหนนะคะ นี่ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบเปิดคอนะคะ ไม่ชอบโชว์หน้าอกนะคะ ก็ชุดเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้คือเด็ดมาก ดอกนูนนะคะ Limited มากๆนะคะ หายากนะคะ ถ้าใครชอบแบบฟุ้งๆอลังการต้องจัดนะคะ ชุดนี้คือจึ้งมากสวยมากทุกชุดนะคะ ก็คือมีเชือกผูกข้างหลังให้นะคะ ใครที่มีหน้าอกรับรองว่าใส่สวยนะคะ แล้วก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปใส่สวยแน่นอนนะจ๊ะ นุชอะใส่ก็คือยังลากพื้นนะคะ ก็คือต้องใส่ส้นสูงอะไรประมาณนี้นะคะ ชุดนี้ก็คือซักแล้วนะคะ ก็คือเอาไปใส่ก็คือสวยเลยจบเลยนะคะ ไม่ต้องซักแล้ว ได้ไปคือคุณใส่ได้เลย แกะถุงใส่ได้เลยหอมแน่นอนนะคะ นี่ ตรงปกทุกชุดนะคะ อลังทุกชุดแล้วก็ไม่ซ้ำใครจริงๆนะ เพราะว่าหายากมากนะคะ ใครที่แบบไม่ชอบยาวๆนะคะ ก็คือสั้นๆชุดนี้เลยมีชุดเดียวนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ ลูกไม้นิ่มๆไม่คันแน่นอน แล้วก็หลังเป็นผูกเอวนะคะ สนใจทักได้ค่ะ